ดูดแล้วบ่พ่อ กำลัง
ใครกลัวนั่นอยู่
อันนี้อันนี้
ใครกลัวเพิ่นนั่นอยู่อันเฮาผู้ลึกเนาะมื้อนั้นฝนก็ตก
อันนี้ดูดเลย
ทั้งสิไปทำงานว่าจังมาศูนย์ อ่ะจุไข่อยู่ บัดมันได้กินข้าวก็ง่ายดอกเพราะนมแม่มันน้อยอยู่
เอารอบนี้ก็ดูดแล้วพ่อมันจะบีมันเต็มคักเลย ดูดแล้วแบบนี้นะ อันนี้
หน้าปากมัน
ฮะ
เดี๋ยว
มันขวดมันนิดได้
สูงเนาะ
สูง
นครปฐมปฐมน้ำมันโหลำพวนน้ำมันหันแหละ ยางมาถามเพิ่นซื่อๆดอกงัวเฮาน่ะมันนำเมืองมันออกเทื่อนึง แล้วมันสิติดอีกอยู่บ่สำหรับเพิ่นผสมพันธุ์ให้นั่นล่ะ ติดอยู่ดอก
เขาสิขายซื้อรถอยู่หั่น
ความคุย
หน้าบ้านนี่ สู้ๆเลยหางกำลังแกงบ้านนี้
เออสู้อยู่
เจ้าอย่าขายก็ขายแล้วเลย
หน้า ถ้ามารายการละบ้านนี้
มังสังขยา
รายการละบ้านรายการรายการบ้านนี้หางแกงรายการนะ
สู้ไปซื่อๆดอกข้างหลัง
โอ้ท่านหูจักปวด อันได้หมู่บ้านนี่
ยังบ่พอมือครับมาดึงออกกับเวลานี่นะ
เวลาเดียวกันครบหนึ่งวัน
เจ้าบอกมาโจกออกว่า
โอ้ยอีถิงไอ้ปอมพร้อม
โอ้ยอีหิว
เพิ่น
คนก็คือบ่มาจังซี่ได้หมู่บ้านนี่ผัก
อ้าวหมู่บ้านเนี่ยขอยไปขุดกิโลมาแล้วล้านแล้วว่าฟังมา
มีแต่เลขาปลอมเนาะ
เพิ่นมาโจก
มึงในลูก
งัวน้อย
ในโอหางเพิ่นน่ะ
ไปหาหลอกขุดกิโลโลป่าหมู่บ้านนี่จ้ะ
กินเลยบัดนี้กินวันใหญ่เลย
หมู่บ้านเนี่ยคนบ่มีไผบ่ได้มีคนหลายบ่
มีอยู่หากบ่เป็นเวียก นอนก็มีเมาก็มี
มันสิไปฮู้ว่างัวสิออกงัวสิออกของยางมาเนาะ
โอ้ยดึงจนขั้นดึง
สามคนเหือยางใต้
ยาดอกสุดเจ้าเห็น
หมอตำแย่แห่งคักบ่ห้อง
เจ้าเห็นมีประสบการณ์
แต่ว่ามันก็มีผลอยู่ในลุงเรียนบอก
อ้อย
อืบเท่าไรแห้งแห้งดึงขึ้นเด้คันเฮาบ่อืบมันบ่รู้เรื่องเด้
ห้องบ่โทษเจ้าที่